เปิดเส้นทางความหวานของแอฟและนนกุล จากความสนิทกลายเป็นคนพิเศษแล้วค่ะ ต้องบอกว่าแอฟทักษอรนะคะ เปิดเผยเส้นทางความรักกับหนุ่มนนกุลค่ะ ทั้งคู่นั้นก็คือข้าม friend zone พี่น้องในวงการมาแล้ว แฟนคลับเนี่ยรอทั้งคู่เปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้นแหละค่ะ อีกหนึ่งคู่ที่แฟนคลับต่างลุ้นและเชียร์หนักมากก็คงจะเป็นคู่นี้แหละค่ะ แอฟทักษอรกับหนุ่มน้อยอย่างนนกุล ต้องบอกเลยว่าเวลาอยู่ด้วยกันนั้นเคมีดีมากๆ ฝ่ายชายก็ take care ดูแลดี ฝ่ายหญิงก็ดูน่ารักเรียบร้อย หากจะย้อนจุดเริ่มต้นของแอฟและนนท์นั้นเริ่มจากที่ทั้งคู่โคจรมาพบกันค่ะในซีรีส์เรื่อง Find Your Love รักแรกของสาวใหญ่ที่ถูกสร้างเป็นเวอร์ชั่นของไทยในชื่อหารักด้วยใจเธอ โดยทั้งสองคนเองให้สัมภาษณ์ว่าการแสดงที่เพิ่งมาเจอกันครั้งแรกทำงานด้วยกันแล้วเข้ากันได้ดี ซึ่งแอฟก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่านนกุลเนี่ยมีมุมมองการเป็นแบบนักแสดงใหม่ๆมานำเสนอเรื่อย จากจุดเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ยความสนิทก็เพิ่มมากขึ้น มีภาพคู่ของแอฟและนนกุลออกมาให้ได้เห็นกันอย่างต่อเนื่องแล้วค่ะ ทั้งอวยพรวันเกิดจากแอฟให้นนท์เรียกได้ว่าเป็นความน่ารักของทั้งสองคนที่มีให้กันและกัน กับโมเมนต์ที่ตอกย้ำความสนิทของแอฟและนนกุลนะคะ ก็เกี่ยวก้อยกันมาดูคอนเสิร์ตพร้อมด้วยกันกับน้องปีใหม่ค่ะ จากที่ธรรมดาก็ดูเป็นพิเศษขึ้นมาทันที ด้วยความ take care ของหนุ่มนนท์ที่คอยดูแลแอฟและน้องปีใหม่ ด้วยการถือของให้ ถือแจ็คเก็ตกับผ้าพันคอ กลายเป็นข่าวฮือฮาทันทีค่ะ ทั้งคู่เนี่ยก็ดูก็จะมีพิรุธเล็กๆนะคะ จากการตอบคำถามจากคนรอบข้าง โดยเฉพาะสาวแอฟทักษอรนั่นแหละค่ะ ที่เธอเองเคยให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวความรักหรือหัวใจว่า ตอนนี้ยอมรับแล้วว่ามีคนคุยอยู่ ไม่ติดเรื่องอายุ จะเด็กกว่าก็ไม่มีผลต่อความสัมพันธ์ใดๆ จากคำตอบนั้นหลายคนแอบคาดเดาไปถึงพระเอกรุ่นน้องอย่างนนกุลทันทีค่ะ จากการให้สัมภาษณ์ของหนุ่มนนท์ก็ดูมีอาการเขินเมื่อพูดถึงแอฟได้บอกว่า เป็นพี่ที่สนิทที่สุดณตอนนี้พร้อมกับบอกแอฟเป็นคนน่ารักและสวยมากๆ จากคำตอบนั้นแฟนคลับเชียร์มากขึ้นทันทีค่ะ ล่าสุดความสัมพันธ์ของนนท์และแอฟดูเหมือนจะเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ จากภาพต่างๆของนนกุลที่คอยดูแล support กัน หลังจากคุณพ่ออนุสรณ์ภักดิ์สุขเจริญ เห็นว่านนกุลเดินมาส่งและคอย support แอฟตลอดเวลา นอกจากนี้เองครอบครัวนนกุลก็เดินทางไปร่วมอาลัยกับคุณพ่ออนุสรณ์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และที่ตอกย้ำแบบสุดๆเลยนะคะ ก็คงจะเป็นเหมือนภาพที่คุณยายหมี แม่เลี้ยงของแอฟทักษอรออกมาโพสต์ภาพถ่ายคู่กันกับสามหนุ่ม นั่นก็คือนนกุล ต่อธนภพและสงกรานต์เตชะณรงค์พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ว่าที่ runner up อดีตลูกเขย จากที่ไม่ค่อยชัดตอนนี้ก็เริ่มแบบระดับ เอช ดี กันแล้ว เอาเป็นว่าแฟนคลับรอฟินกันต่อได้ เมื่อไรที่แม่แอฟและนนท์พร้อมคำตอบก็คงจะเป็นที่ใช่แน่นอนละค่ะ